Fusion Podcast กับ Nack Siwakorn ก่อนหน้านี้ภาวะซึมเศร้าถูกมองว่าเป็นแค่เพราะเราอ่อนแอเอง แต่พอศึกษามากขึ้นเราก็พบว่ามันเกิดจากความผิดปกติทางเคมีในสมอง แต่พอมีการค้นคว้าเข้าไปอีก เราก็พบว่าสาเหตุที่สำคัญไปกว่านั้น ไม่ใช่แค่เพราะเราอ่อนแอ ไม่ใช่แค่เพราะสารเคมีในสมองที่จู่ๆก็เกิดความผิดปกติ แต่มันเกิดจากรูปแบบการใช้ชีวิตของเรา รายละเอียดเป็นยังไงเราลองไปฟังกันดูครับ สวัสดีครับผมแน็กนะครับ และนี่คือ Fusion Podcast ผมจะพูดถึงแนวคิดต่างๆในการพัฒนาตัวเองและเล่าสรุปมาเป็นคลิปสั้นๆนะครับ วันนี้เราจะมาพูดเรื่องความลับที่น่าทึ่งของภาวะซึมเศร้า แต่ก่อนอื่นใครที่ยังไม่กดติดตามเนี่ยก็มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของช่องเราได้นะครับโดยการกดติดตามไว้เลย แล้วเรามาเข้าเรื่องกันดีกว่า คลิปนี้จะยาวหน่อยนะครับ แต่ผมอยากให้ฟังกัน คือก่อนหน้านี้ผมได้ไปฟังเรื่องราวของโยฮันฮาริผู้เขียนหนังสือ Lost Connections ที่พูดถึงสาเหตุของโรคซึมเศร้าและการแก้ปัญหาผ่านการวิจัยอย่างหนัก เขาเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับตัวเองที่เคยเจอโรคนี้มาด้วยตัวเองครับ เขาเล่าว่า ตอนที่เขายังเป็นวัยรุ่นเนี่ยเขารู้สึกเหมือนมีความเจ็บปวดอะไรบางอย่างเอ่อล้นออกมาจากตัวเขาตลอดเวลา โดยที่เขาไม่สามารถจะอธิบายได้และก็ไม่สามารถจะควบคุมความเจ็บปวดนั้นได้เลย มันรู้สึกแย่มาก และเขาก็ไปเล่าให้หมอฟังครับ หมอบอกว่ามันมีสารเคมีที่เรียกว่าเซโรโทนินในสมองที่ทำให้เรามีความสุข ซึ่งดูเหมือนว่าสมองของเขาจะขาดสารเคมีนั้น หมอก็เลยสั่งยาให้ที่จะช่วยเร่งสารเซโรโทนินในสมองของเขา และบอกว่ามันจะดีขึ้น ซึ่งมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆครับ เขารู้สึกดีขึ้นมาก ความเจ็บปวดลดลง และก็มีชีวิตชีวามากขึ้น แต่เมื่อเวลาผ่านไปมันก็กลับมาอีกครับ หมอก็บอกว่าที่ผ่านมาผมน่าจะให้น้อยไป งั้นผมเพิ่มโดสให้ และเขาก็รู้สึกดีขึ้นอีกครั้งครับ มันมีผลข้างเคียงนิดหน่อยคือเรื่องน้ำหนักและก็เรื่องการใช้ชีวิต แต่ว่าเขารู้สึกดีขึ้นจริงๆ จนเวลาผ่านไปอาการนั้นมันก็กลับมาอีกครับ วนกันเป็นลูปอย่างนั้นไปเรื่อยๆ หมอก็เพิ่มโดสให้ไปเรื่อยๆ จนเวลาผ่านไป 13 ปี หมอได้ให้โดสมากที่สุดเท่าที่หมอจะสั่งได้แล้ว แต่ถึงอย่างนั้นเขาก็ยังซึมเศร้าอยู่ โดยที่อาการจะดีขึ้นเป็นครั้งคราวแค่ตอนกินยา แต่มันไม่หายไปครับ เขายังเจ็บปวด เขาสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้น เขาก็ทำทุกอย่างตามที่หมอสั่ง เขาเข้ารับการบำบัดและมีวินัยมาก แต่มันก็ยังไม่หายไป แต่ที่เขาสงสัยไปมากกว่านั้นก็คือ ไม่ใช่แค่เขาครับที่กำลังเจอปัญหานี้ ที่น่าแปลกใจคือมีคนหลายล้านคนกำลังเจอปัญหานี้เหมือนกัน และอัตราการเกิดโรคซึมเศร้าก็เพิ่มขึ้นอย่างสูงมากทุกปี และสูงขึ้นเรื่อยๆ เขาเลยเกิดความคิดว่ามันต้องไม่ใช่แค่เรื่องความผิดปกติทางเคมีในสมองแน่ๆ ใช่ เราเป็นโรคซึมเศร้าเพราะเคมีในสมอง แต่อยู่ๆมันจะเป็นขึ้นมาได้ไหม มันต้องมีอะไรที่ทำให้เกิดภาวะนั้น มันต้องมีอะไรที่ทำให้เคมีมันผิดปกติ ตอนที่ฟังเรื่องนี้ผมเริ่มคิดตามแล้วก็เริ่มเห็นด้วยกับสิ่งที่เขาพูดครับ ลองคิดดูนะครับว่าถ้าสาเหตุของโรคนี้อยู่ๆมันก็เกิดขึ้นมาเนี่ย มันจะเกิดแบบสุ่ม หรือเกิดแบบอะไรก็ตาม จำนวนในแต่ละปีมันควรจะขึ้นขึ้นลงลงเป็นกราฟแบบกระจาย แต่ถ้าอัตรามันมีแต่สูงขึ้นสูงขึ้นทุกปี มันต้องไม่ใช่การสุ่มแล้ว มันต้องมีสาเหตุ มันต้องมีสาเหตุที่ทำให้กราฟมันขึ้นและแนวโน้มมันมีแต่จะขึ้นต่อไปเรื่อยๆ ซึ่งมันก็มีหลายสาเหตุครับที่โยฮันเขาพูดถึง หนึ่งในนั้นเนี่ยมีสาเหตุมาจากความผิดปกติทางร่างกายจริงๆครับ คือบางคนเขาก็มีความผิดปกติจนเกิดภาวะซึมเศร้าได้เหมือนกัน แต่ตัวร้ายหลักที่เขาเน้นย้ำว่าเป็นสาเหตุของภาวะซึมเศร้าเนี่ยคือรูปแบบการใช้ชีวิตของเราครับ มันก็ฟังดู make sense นะครับ เพราะว่าอันที่จริงเนี่ยการเพิ่มขึ้นของโรคต่างๆในปัจจุบันก็ล้วนมาจากรูปแบบการใช้ชีวิตที่เปลี่ยนไปทั้งนั้น ทั้งโรคเบาหวาน โรคหัวใจ พวกโรคประจำตัวต่างๆเนี่ย ส่วนมากก็เกิดจากรูปแบบการใช้ชีวิตที่สะดวกสบายของโลกสมัยใหม่ ทำให้คนดูแลสุขภาพกันน้อยลง เพราะฉะนั้นถ้าจะบอกว่าภาวะซึมเศร้ามีสาเหตุมาจากรูปแบบการใช้ชีวิตด้วยเนี่ยมันก็ไม่น่าแปลก และในหนังสือ Lost Connection ของโยฮันเนี่ยก็ได้รวบรวมงานวิจัยจากหลายที่จากนักวิจัยระดับโลกหลายคนรวมถึงองค์กรอนามัยโลกด้วย และก็ได้ข้อสรุปมาว่าสาเหตุส่วนใหญ่ของภาวะซึมเศร้ามาจากรูปแบบการใช้ชีวิตจริงๆครับ เขาบอกว่าการให้ยารักษาเนี่ยเป็นวิธีที่ดีครับ เพราะมันช่วยบรรเทาได้ในระยะสั้น แต่ก็ควรใช้ควบคู่ไปกับการบำบัดด้วย และการบำบัดที่พูดถึงคือการจัดการกับความโดดเดี่ยวครับ โยฮันบอกว่ามนุษย์ในทุกวันนี้เนี่ยเป็นช่วงที่โดดเดี่ยวที่สุดที่ประวัติศาสตร์มนุษย์เคยเป็นมา โดยอ้างอิงจากวิจัยที่ถามคนอเมริกันว่าถ้าเกิดภาวะวิกฤต มีเพื่อนสนิทคุณกี่คนที่คุณคิดว่าสามารถจะโทรไปขอความช่วยเหลือได้ คำถามนี้ถูกถามเมื่อหลายปีก่อนครับ แล้วก็คำตอบที่คนตอบมากที่สุดคือประมาณ 5 คนครับ อาจจะฟังดูเยอะหรือว่าน้อยสำหรับบางคนครับ แต่ว่าคำถามนี้ถูกนำกลับมาถามชาวอเมริกันอีกครั้ง หลายปีหลังจากครั้งแรก และคำตอบที่คนตอบมากที่สุดคืออะไรรู้ไหมครับ ไม่มีเลย คนส่วนมากไม่คิดว่าเขามีคนที่สามารถโทรไปขอความช่วยเหลือในช่วงลำบากได้ครับ และนี่แสดงให้เห็นถึงปัญหา มนุษย์เรากำลังอยู่ในภาวะโดดเดี่ยวมากกว่าที่เคยเป็นมาก่อน เพราะคำตอบเหล่านั้นมันแสดงถึงความรู้สึกโดดเดี่ยวครับ คุณอาจจะคิดว่าคนที่ตอบว่าไม่มีเลยเนี่ยมันมั่วหรือเปล่า เราจะไม่มีเพื่อนเลยได้ยังไง คุณต้องแยกให้ออกนะครับ คนที่ตอบว่าไม่มีเลยเนี่ย จริงๆเขาอาจจะมีเพื่อนก็ได้ และอาจจะมีเยอะด้วย แต่ตอนที่โดนถามคำถามเนี่ย เขาไม่คิดว่าเขาจะสามารถโทรไปหาใครได้เลย เขาไม่คิดว่าเขาสนิทกับใครพอที่จะขอความช่วยเหลือ ทั้งๆที่เขาอาจจะมีเพื่อนมาก เพราะฉะนั้นนี่แสดงให้เห็นว่าสิ่งที่มนุษย์กำลังเจอไม่ใช่ความโดดเดี่ยวครับ แต่ว่าเป็นความรู้สึกโดดเดี่ยว คุณต้องแยกให้ออกระหว่าง2อย่างนี้นะครับ อ้างอิงจากศาสตราจารย์ชื่อว่าจอห์นแคสซิโอจากมหาวิทยาลัยชิคาโกนะครับ เขาบอกว่าเวลาที่คนเราเครียดเนี่ยจะหลั่งสารฮอร์โมนที่ชื่อว่าคอร์ติซอลออกมาครับ และความโดดเดี่ยวขั้นรุนแรงหรือความเหงาขั้นรุนแรงเนี่ยทำให้เราหลั่งสารนั้นออกมามากพอๆกับการโดนต่อยหน้าโดยคนแปลกหน้าเลย ลองคิดดูครับว่ามันรู้สึกแย่ขนาดไหน และนั่นคือสิ่งที่ร่างกายของเรารับรู้ครับเวลาที่เราเหงาอย่างขั้นรุนแรง เขาบอกว่ามนุษย์เนี่ยเป็นสัตว์สังคมครับและสาเหตุที่สายพันธุ์ของเราอยู่รอดมาได้ถึงทุกวันนี้ก็เพราะว่าบรรพบุรุษของเราตั้งแต่ยุคหินเนี่ยอยู่ร่วมกันเป็นชนเผ่าเป็นหมู่คณะเป็นสังคม ลองคิดดูครับไม่งั้นเขาจะรอดมาได้ยังไง เราไม่ได้ตัวใหญ่เท่าสัตว์อื่นเราไม่ได้แรงเยอะเท่านักล่าตามธรรมชาติและก็ไม่รวดเร็วพอที่จะจับสัตว์เล็กสัตว์น้อยด้วยตัวคนเดียวได้ง่ายๆ แต่ที่เราสามารถล่าทั้งสัตว์เล็กสัตว์ใหญ่และมีชีวิตรอดมานับหมื่นปีได้เนี่ยเพราะความสามารถในการอยู่ร่วมกันครับมนุษย์เนี่ยเก่งเรื่องนั้นมากและมันถูกฝังมาอยู่ในสัญชาตญาณของเราถึงทุกวันนี้ ในเวลาที่มีใครโดนไล่ออกจากหมู่บ้านหรือว่าออกจากชนเผ่าเนี่ยคนเหล่านั้นมีโอกาสน้อยมากที่จะมีชีวิตรอดครับ ไม่ใช่เพราะเขาหาอาหารหรืออยู่รอดด้วยตัวเองไม่ได้นะครับเพราะคนสมัยนั้นเนี่ยเก่งอยู่แล้วในเรื่องการเอาตัวรอดพื้นฐานยังไงก็ไม่น่าจะตายง่ายๆ แต่ที่เขาอยู่ไม่ได้เพราะว่าเขาไม่สามารถทนความโดดเดี่ยวไหวครับ เพราะต่อให้เขาจะอยู่รอดได้แต่มันก็อันตรายมากๆคนพวกนี้จะไม่สามารถกินนอนได้อย่างสบายใจทั้งเครียดทั้งกลัวและวิตกกังวลจากความรู้สึกไม่ปลอดภัยที่ต้องโดดเดี่ยวในสภาพแวดล้อมสุดอันตราย แม้ว่าบรรพบุรุษของเราก็ยังสามารถเป็นโรคซึมเศร้าได้เห็นไหมครับ แล้วแนวโน้มที่มากที่สุดก็คือมาจากการถูกตัดขาดจากสังคม แต่มนุษย์สมัยนี้เนี่ยมีความโดดเดี่ยวมากขึ้นครับการใช้ชีวิตโดดเดี่ยวเป็นเรื่องปกติ การพิสูจน์ตัวเองว่าเราอยู่ได้ด้วยตัวเองแทบจะเป็นเรื่องจำเป็นด้วยซ้ำซึ่งมันก็ไม่ผิดครับมนุษย์เนี่ยมีพัฒนาการมาเรื่อยๆเราก็ไม่ได้เหมือนบรรพบุรุษของเราเป๊ะๆจริงไหม และอย่าลืมว่าเราต้องแยกให้ออกระหว่างความโดดเดี่ยวกับความรู้สึกโดดเดี่ยวครับ ถ้าเราอยู่คนเดียวสบายไม่ได้รู้สึกโดดเดี่ยวก็ไม่มีปัญหาอะไรถูกไหมครับ แต่ปัญหาคือมีคนมากมายที่ประสบกับความรู้สึกโดดเดี่ยวจากวิถีชีวิตแบบนั้นครับและเมื่อกลายเป็นค่านิยมที่เขาหลีกเลี่ยงไม่ได้เขาต้องออกไปอยู่ข้างนอกต้องพิสูจน์ตัวเองว่าตัวเองอยู่ด้วยตัวเองได้ เขาอาจจะไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองโดดเดี่ยวด้วยซ้ำเขาอาจจะไม่รู้ตัวเลยครับเพราะว่าสังคมได้สร้างวิถีชีวิตแบบนี้ขึ้นมาแล้ว และความรู้สึกนั้นมันไม่ได้เกิดจากการระเบิดออกมาครั้งเดียวแต่เป็นการสะสมมาเรื่อยๆจนเกิดความผิดปกติทางเคมีในสมองอย่างที่หมอบอกเราครับ เพราะฉะนั้นศาสตราจารย์แคสซิโอก็เลยสรุปได้ว่าหนึ่งในสาเหตุของภาวะซึมเศร้าและวิตกกังวลเนี่ยก็คือความรู้สึกโดดเดี่ยวครับ ต่อให้มันจะฟังดูแปลกและผิดกับความเชื่อของเราว่าภาวะซึมเศร้าเกิดจากความผิดปกติทางเคมี แต่ข้อสรุปนี้มันก็สอดคล้องกับกราฟอัตราการเพิ่มขึ้นของโรคซึมเศร้าถูกไหมครับโดยเฉพาะในช่วงวิกฤตโควิดที่มันเพิ่มขึ้นอย่างมากเลยและสาเหตุที่เรารู้กันคือคนไม่สามารถออกไปไหนได้ ข้อสรุปที่ว่าความรู้สึกโดดเดี่ยวเป็นสาเหตุของภาวะซึมเศร้าก็เลยมีความเป็นไปได้ครับ และมากไปกว่านั้นยังมีคนเคยแก้ปัญหาภาวะซึมเศร้าโดยใช้ข้อสรุปนี้เนี่ยแหละครับแล้วก็เห็นผลได้เป็นอย่างดีเลยด้วย คนนั้นคือดร.แซม เอเวอริงตันนะครับเขารักษาคนโดยการใช้ยาเหมือนกันแต่เขาได้เริ่มทดลองรักษาคนไข้ของเขาด้วยวิธีอื่นด้วยนั่นคือการใช้ยาควบคู่ไปกับการรักษาความรู้สึกโดดเดี่ยว เขาได้นัดคนไข้ของเขา2ครั้งต่อสัปดาห์ครับให้มาที่ลานกว้างแห่งหนึ่งโดยที่เขาและทีมงานจะคอยดูแล เขาบอกกับทุกคนว่าเราจะมาเปลี่ยนลานกว้างนี้ให้กลายเป็นสวนสุดสวยกัน สัปดาห์ละ2ครั้งเนี่ยคนไข้ของเขาทุกคนจะมารวมตัวกันครับช่วยกันปลูกต้นไม้พูดคุยนั่งเล่น แทนที่ปกติคนไข้จะต้องพูดกับหมอว่าพวกเขารู้สึกแย่แค่ไหนซึ่งดูเหมือนเป็นการย้ำตัวเองพวกเขาลืมเรื่องนั้นไปเลยครับเขาคุยกันเรื่องทำสวนรวมถึงหมอก็มาร่วมบทสนทนาด้วย บางคนไม่มีความรู้ด้านนี้ด้วยซ้ำคนที่ทำเป็นก็สอนกัน นี่ทำให้พวกเขามีเรื่องอื่นให้คุยนอกเหนือจากอาการซึมเศร้าครับ และมากไปกว่านั้นคนไข้กลุ่มนี้ก็เริ่มช่วยเหลือกันครับ พอเวลาผ่านไปพอคนเริ่มรู้จักกันมากขึ้นเขาไม่ได้คุยกันแค่เรื่องทำสวนแล้วครับ เริ่มมีบทสนทนาเกี่ยวกับชีวิตส่วนตัวมีการแลกเปลี่ยนเรื่องราวและที่สุดยอดคือพวกเขาช่วยกันแก้ปัญหาให้กันและกันครับ ตัวอย่างหนึ่งเลยครับคือมีคนหนึ่งในกลุ่มเนี้ยเขาไม่มีบ้านอยู่ครับเขานอนบนรถเมล์ คนเหล่านั้นก็เลยบอกว่านอนบนรถเมล์แล้วจะไม่ให้เป็นโรคซึมเศร้าได้ยังไงพวกเขาก็เลยช่วยกันหาทางติดต่อสภาท้องถิ่นครับให้เจ้าหน้าที่เนี่ยช่วยหาที่อยู่ให้เขาเป็นหลักเป็นแหล่ง คนที่มีภาวะซึมเศร้าเหล่านั้นเริ่มเกิดสังคมเกิดการช่วยเหลือซึ่งกันและกันเหมือนกับชนเผ่าบรรพบุรุษของเราไม่มีผิด และมันก็ทำให้ทุกคนที่นั่นมีความสุขมากครับที่ได้ช่วยเหลือกันคนไข้คนหนึ่งครับก็ให้สัมภาษณ์กับประสบการณ์นั้นว่าในขณะที่สวนเริ่มเบ่งบานเราก็เบ่งบานตามไปด้วยเห็นไหมฮะ และงานวิจัยก็ยังบอกอีกว่าการรักษาด้วยวิธีนี้เนี่ยได้ผลกว่าการรักษาด้วยยามากกว่า2เท่าแถมยังมีประสิทธิภาพถ้ายิ่งใช้ยาควบคู่ไปด้วย ตอนที่ผมได้รู้เรื่องนี้ผมก็ทึ่งเหมือนกันครับ มันก็ถูกที่สาเหตุของภาวะซึมเศร้าคือความผิดปกติทางเคมีของสมองแต่มันก็ยังมีสาเหตุหลักที่ซ่อนอยู่ใต้สาเหตุนั้นอีก และนั่นคือต้นตอที่แท้จริง ถ้าเราแก้ปัญหาอย่างถูกจุดเราก็จะเห็นผลได้ดีขึ้น หลายคนอาจจะพอรู้เรื่องนี้อยู่แล้วโดยเฉพาะคนที่เรียนมาทางด้านจิตวิทยาอะไรพวกนี้แต่ว่าพอดีผมไปอ่านแล้วก็ไปฟังเรื่องนี้มาแล้วมันเป็นเรื่องใหม่สำหรับผมผมรู้สึกตื่นเต้นเลยอยากจะเอามาสรุปแล้วก็เล่าให้ฟังกันนะครับเพราะผมเองเนี่ยก็ไม่เคยเป็นโรคนี้แล้วก็ไม่เคยเข้ารับการรักษาแต่ก็เอาใจช่วยทุกคนที่กำลังต่อสู้กับมันอยู่นะครับ หนังสือนี้ได้เป็นหนังสือที่ไม่ใหม่มากเพราะฉะนั้นผมคิดว่า หมอสมัยนี้ก็คงมีวิธีการบำบัดรักษาโรคนี้อย่างถูกต้องขึ้นมานอกจากจ่ายยาแล้วใช่ไหม ผมก็ไม่แน่ใจนะครับแต่ว่าอันนี้ผมคิดเองการรักษามันต้องควบคู่ไปกับการใช้ชีวิตของเราด้วยเนาะจะกินยาอย่างเดียวก็คงไม่ได้ อย่างที่บอกครับสาเหตุของภาวะซึมเศร้าเนี่ยมันไม่ใช่ความโดดเดี่ยวแต่ว่าเป็นความรู้สึกโดดเดี่ยวครับ นั่นเลยเป็นสาเหตุให้บางคนเนี่ยอยู่กับสัตว์หรือว่าอยู่กับธรรมชาติแล้วรู้สึกดีกว่าอยู่กับผู้คนเสียอีก เพราะฉะนั้นศัตรูตัวจริงของเราคือความรู้สึกโดดเดี่ยวครับไม่ใช่การอยู่โดดเดี่ยว คุณต้องหาวิธีหลีกเลี่ยงตัวเองจากมันครับซึ่งของแต่ละคนก็จะต่างกันไปไม่จำเป็นจะต้องแก้ปัญหาโดยการออกไปเจอผู้คนเสมอไป ผมขอทิ้งท้ายด้วยคำคมของนักแสดงตลกชื่อโรบินวิลเลียมแล้วกันนะครับเขาพูดว่า ผมเคยคิดว่าความโดดเดี่ยวคือสิ่งที่แย่ที่สุดในชีวิตเสียอีกแต่จริงๆแล้วไม่ใช่เลย สิ่งที่แย่ที่สุดในชีวิตคือการอยู่กับคนที่ทำให้คุณรู้สึกโดดเดี่ยวต่างหาก อย่าลืมแชร์คลิปนี้ให้คนรอบข้างของคุณได้ดูนะครับถ้าชอบก็กดไลค์และกดติดตามช่องนี้ไว้ได้เลยครับ Fusion Podcast จะมีคลิปใหม่มาลงทุกวันอังคารและพฤหัสเวลา 8:00 น.ส่วนใน Facebook จะมีบทความให้อ่านกันทุกวันนะครับผมแน็กนะครับไว้เจอกันใหม่สวัสดีครับ